อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่พวกเราทุกคนได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามาและนั่งสงบจิตสงบใจ ตั้งใจฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเรา ทุกคนในเวลาเช้าของทุกๆวัน และฟังในข้อพระคำที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ ก็ขอให้พวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟัง ก่อนที่พวกเราจะรับฟังก็ขอให้พวกเรานั้นได้สารภาพความผิดบาปที่พวกเราได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งที่ลับและที่แจ้ง และต่อผู้อื่นโดยเจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดี ขอพระองค์ได้โปรด เมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงทำผิดไปด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะ สำหรับในเช้าวันนี้ วันที่ เก้า มิถุนายน พระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ย จงให้ชีวิตจิตใจของเจ้าอยู่ภายใต้ความรักของเรา ซึ่งเป็นสิ่งที่ให้อภัยมามากมายทั้งของเจ้าและผู้อื่น ด้วยจงสวมความรักของเรา ราวกับเสื้อคลุมแห่งความสว่างที่ปกคลุมเจ้า ตั้งแต่หัวจรดเท้า ลูกเอ๋ย อย่ากลัวเลย เพราะความรักที่สมบูรณ์นั้นขับไล่ความกลัวออกไปเสีย จงมองดูผู้อื่นด้วยสายตาแห่งความรักจากมุมมองของเรา นี่คือวิธีที่เจ้าจะเดินในความสว่างซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เราพอใจ เราอยากให้ผู้ที่เชื่อในเราเต็มไปด้วยความสว่างที่มาจากการสถิตอยู่ด้วยของเรา เราเศร้าใจยามที่ความมืดเข้ามาปิดบังความสว่างนี้ ลูกเอ๋ยจงหันกลับมาหาเรา ผู้เป็นความรักครั้งแรกของเจ้า จงหันมามองดูเราในความบริสุทธิ์ และความรักของเราจะโอบล้อมเจ้าไว้ในแสงสว่างของเราอีกครั้ง ให้เรามาฟังในข้อพระคำ หนึ่งเปโตร บทที่สี่ข้อแปด ยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด ก็จงรักซึ่งกันและกันให้มาก ด้วยว่าความรักก็ปกปิดความผิดไว้มากหลาย หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบแปด ในความรักนั้นไม่มีความกลัว แต่ความรักที่สมบูรณ์นั้นก็ได้กระจัดขจัดความกลัวเสีย ด้วยว่าความกลัวทำให้ทุกข์ทรมาน และผู้ที่มีความกลัวก็ยังไม่มีความรักที่สมบูรณ์ วิวรณ์บทที่สองข้อสี่แต่เรามีข้อที่จะต่อว่าเจ้าบ้างคือเจ้าละทิ้งความรักดั้งเดิมของเจ้า อาเมน พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงรักและห่วงใยคอยตักเตือนสั่งสอนให้พวกเราเห็นความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่พระองค์ได้มีต่อพวกเราทุกคนตลอดมา พระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ยจงหันกลับมาหาเราผู้เป็นความรักแรกของเจ้าจงหันมามองดูเราในความบริสุทธิ์และความรักของเราจะโอบล้อมเจ้าไว้ในแสงสว่างของเราอีกครั้ง ขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งพระองค์ทรงตรัสสอนให้พวกเรารักกันยามเราอยู่ด้วยกันเราจะช่วยเหลือกันและกันทุกสุขปัญหาใดให้พวกเราทุกคนจับมือกัน และก้าวไปพร้อมๆกันบัญญัติรักยิ่งใหญ่ที่พระองค์ได้ทรงให้ไว้กับเราคือให้รักพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจสุดสิ้นชีวิตสิ้นสุดจิตวิญญาณของลูกทุกคน บัญญัติรักยิ่งใหญ่ พระเจ้าสอนให้เรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองถ้าเรารักซึ่งกันและกัน ทุกคนก็จะรู้ว่าพวกเราเป็นเอ่อ เป็นสาวกของพระองค์ที่พวกคนจะเห็นในความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่ได้มีต่อพวกเราทุกๆคน พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาไม่เคยทอดทิ้งลูกทุกคนตลอดมา พี่น้องคะสำหรับเวลานี้ขอให้พวกเราทุกคนพร้อมใจกันที่จะ อธิษฐานทูลต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตาที่จะช่วยเหลือและปกป้องคุ้มครอง เอ่อทุกประเทศทั่วโลกที่ได้รับภัยจากธรรมชาติอย่างร้ายแรงให้หลุดพ้นไปให้หลุดพ้นจากภัยจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยอัคคีภัยวาตภัยหรือภัยจากโรคร้ายโรคระบาดต่างๆภัยจากศึกสงครามและภัยจาก อุบัติเหตุต่างๆขอให้อย่าได้เกิดขึ้น เหมือนที่ผ่านผ่านมาเลยพระบิดาเจ้าข้า และลูกขอฝากประเทศไทยไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่พระองค์จะทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองประเทศไทยให้หลุดพ้นจากภัยพิบัติในครั้งนี้และการที่ จะเกิดสงครามระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาพระองค์เจ้าข้าขอได้โปรดเมตตาสงสารทหารทั้งของ ไทยและ ที่จะทำการต่อสู้กับ
เหม็น
ประเทศเขมรหรือว่าที่ผ่านมานี้ขออย่าได้ให้มีสงครามเกิดขึ้นเลยลูกสงสารทหารทั้งสองฝ่ายขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองส่งทูตสวรรค์มาคุ้มครองทหารทั้งสองประเทศที่จะให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่คิดเข่นฆ่ากันเพราะว่าผู้ที่จะเสียชีวิตหรือผู้ที่จะได้รับบาดเจ็บก็คือทหารทั้งสองฝ่ายพระองค์เจ้าข้าขอให้ สงครามนี้ได้ยุติลงให้เรารักใคร่กันเหมือนเดิมต่างคนต่างอยู่และที่จะไม่คิดทำลายกันพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตาสถิตอยู่กับผู้นำของรัฐบาลไทยที่จะนำพาให้ประเทศนั้นผ่านวิกฤตนี้ไปขอพระองค์ทรงเสริมกำลังเรี่ยวแรงสติปัญญาให้กับผู้นำด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอให้พระองค์ทรงเมตตาที่ทุกคนได้เลือกเขาขึ้นมาได้เป็นรัฐบาลและเป็นผู้หญิงที่ทุกประเทศจะเห็นว่าผู้หญิงนั้นอ่อนแอขอพระองค์ได้ทรงเสริมกำลังเรี่ยวแรงให้กับนายกรัฐมนตรี อุ๊งอิ๊งด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าที่เขาจะฟันฝ่าไปจนจบเทอมในการที่จะมีการเลือกตั้งใหม่ขอให้การปฏิวัตินั้นที่จะไม่เกิดขึ้นและลูกขอฝากประเทศอิสราเอลไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับประเทศอิสราเอลปกป้องคุ้มครองประเทศอิสราเอลให้ล้นจากให้ผุดหลุดพ้นจากภัยสงครามและ ภัยจากธรรมชาติที่เกิดแผ่นดินไหวซ้ำเติมขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับประเทศพม่าที่จะไม่ได้รับ ความ ทุกข์จากแผ่นดินไหวซ้ำขึ้นมาอีกพระบิดาเจ้าข้าและลูกขอฝากประเทศสหรัฐไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่พระองค์จะทรง นำพาให้ ประธานาธิบดีทรัมป์จงมีสติปัญญาที่จะนำพาให้ประเทศสหรัฐอเมริกานี้หลุดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆและไม่มีปัญหาใดๆขอพระองค์ทรงสถิตอยู่เขาให้เขาได้มีจิตใจเมตตาสงสารบางคนที่ได้มาอยู่เป็นเวลานานแล้วที่จะไม่ขับไล่เขาออกไปลูกขอฝาก ทุกประเทศไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์แล้วแต่พระองค์จะทรงนำขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตา ฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทุกคนขอพระองค์ทรงเมตตา สถิตอยู่กับ ทุกคนที่อธิษฐานทูลต่อพระองค์ตลอดไปลูกขอกราบขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ได้ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมาลูกทุกคนขอถวายชีวิตที่เหลือของลูกทุกคนเป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าพระองค์จะเสด็จมากราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ